ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน ชิงรางวัลดิดิเยร์ ดร็อกบ้าปี สองพันสิบ ก็ไม่เสียนะฮะรอดตัวไป เฮ้ยก็ มาตีบวกกันซะหน่อย เบนาเทีย บวกหก ก็โหถ้าบวกห้าบวกห้านี่ก็ห้าล้านแล้วนะฮะ ถ้าบวกหกนี่สิบล้าน ถ้าติด ไม่แจกเหมือนเดิมครับ ใช้ครับ แพทหน้าแม่งบวกแพทหน้าบวกสามด้วยอ่ะ ถ้าติดมาเลยเฮตึ้มเลยอ่ะ มา ขอ ติดเถอะ ลุย ก็ แพ้ครับ ครับ